ขี่บ่ หอม ดูไบใช่ไหม ข่อยมานี่บ่มีอูฐข่อยขี่แหม ข่อยอยากถ่ายคอนเทนต์อูฐว่าซั่น ไปนำหาอูฐว่าซั่น เห็นแต่เจ้าของ เจ้าของคืออูฐ <laughs> เห็นแต่ตัวเอง ตัวเองมันอูฐ งงมาก ซาอุดิมี กำลังว่าจะไปหาที่ร้านหมูกระทะ ผมกลับมาแล้วครับ ผมกลับมาพักผ่อนแล้วพี่ มือมันต้องยาวยาวยาว มือสิพาลำสิ่งลำยาวเด้อนางเด้อ เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ มือนี่ อ๋อ โทรศัพท์เสีย อ๋อ ที่นู่นมีแต่ ที่เห็นมีแต่ขี่ม้าใช่ไหม ก็ว่าอยู่ มีไลฟ์ไหมคะ พรุ่งนี้มีครับ ไดมอนด์ อยู่ไหมนี่ ไดมอนด์ <laughs> ขอบคุณนะครับ <laughs> เปิดขาย อันนี้ยังไม่มีขาย อันนี้ยังไม่มีใน TikTok นะครับ เพราะสินค้าหมด เปิดขายวันเดียวหมดเกลี้ยงเลย สินค้าหมด ขออภัยด้วยนะครับ สินค้าหมด สินค้าหมด ขายดีแฮงอีหลี ก็ค่อยก็ ผมขอเวลาประมาณพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ ผมเอามาขายให้เด้อ หน้าเขามีคนสุขความสุขใสวิง อัน ผมนะก็คิดว่ามันจะขายไม่ดี แต่บังเอิญมันมายังไงไม่รู้ ตอนที่ผมไปดมอยู่เกาหลี ผมไปดมอยู่เกาหลี ผมก็ไปร้องเพลงอันนี้ มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ลา ปลายฟ้า ให้เขาพาย่าง ดัง ได้ดมข่อยดังบัดนี้ ข่อยทั้งเบปากทั้งเฮ็ดไปทั้ง ยาดมข่อยขายดี วันเดียว ขายหมดเกลี้ยงเลย อีเดีย เขาข่อยก็เงิดอยู่ ข่อยก็เลยงงว่า คือจั่งข่อยเล่นละครยาดมข่อย แก้เคียว แก้นั่นแก้นี่ ผู้นั้นผู้นี้เป็นนั่นเป็นนี่ ข่อยก็ว่า เอ้า การตลาดของข่อยคือข่อยขายยาดมเนาะ ใครจะว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ของผมขายหมดภายในวันเดียว จั่งซี้แหม ใครจะว่ายังไงก็ช่าง แต่ว่าผมขายของอดหมดในวันเดียวแหม เอา ข่อยว่าเอายาดมแก้เคียว มันก็เป็นเทคนิคการตลาดของดิฉันค่ะ ที่ฉันจะขายถูกไหมคะ เออ ฉันก็งงเหมือนกันว่า เอา แล้วฉันไปพูดถึงใคร แล้วฉันไปพาดพิงถึงใครมีนี่ หรือใครมันเคียว หรือคนเคียวมันเดือดร้อน ฉันเด้ แม่นบ่เอา ยาดมแก้เคียว ดมแล้วหายเคียว แล้วคนเคียวต้องเดือดร้อนนะ ถ้าใครไม่เคียวก็ไม่ต้องเดือดร้อน ถูกไหม ก็ดมไปสิ เป็นคนไม่เคียวก็ดมได้ คุณน้ำน้ำอะไรนี่ บักภาคว่าซั่น อะไร คุณน้ำน้ำเป็นอะไร คุณน้ำน้ำเป็นอะไรครับ พูดเพราะๆ หน่อย เอามันม่วนแน่ เฮาสวยอยู่ เฮางามอยู่ กระเทยดมได้ไหม ดมได้ เฮาสวยเฮางามอยู่ เฮาจะไปบอกบ่ม่วนล่ะ มันคือการตลาด ไม่รู้ ข่อยก็งงว่า เอ้า กูขายยาดมของกู บังเอิญกูขายดีแล้วกะ การขายของที่มีคุณภาพขายดีไม่ต้องมาอหย่างข่มแบรนด์อื่นข่มคนอื่น เอ้า กูข่มผู้ใดน้อ กูคือว่ากูขายยาดมของกูอยู่ผู้เดียว กูคือผลิตของกู กูอัน ขายโดยความสามารถของดิฉันแม่ค่ะ บ่ได้ของมานั่งดองกองจริงเพียงอยู่เฮียนขายบ่ออกเด้อค่ะ ของดิฉันขายออกว่าซั่น ขายจนเมื่อย มีปัญญาส่งบ่หั่นล่ะ ข่อยมีปัญญาขายบ่หั่นล่ะ คันว่าข่อยเว้าขึ้นนี่ คนซื้อซอยข่อยนี่บ่อึด เพราะข่อยต้ม ข่อยกิน ข่อยต้มคนเป็น <laughs> ข่อยต้มเอฟซีเป็น เขาว่าเจ้าเหยียดแบรนด์อื่น แบรนด์ไหน ข่อยพูดถึงแบรนด์ไหน ข่อยพูดถึงใคร ข่อยงง ข่อยงงเว้ย โอ้ย ขายดีก็ยาก ขายบ่ดีก็สมหน้าเฮาอีกแล้ว สิ้นปี สิ้นปีจะขอปิดที่ 1 ล้านกระปุก สิ้นปีจะขอปิดที่1 ล้านกระปุก ยาดมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ยาดมฟินแหง ไม่ใช่เคียวแหงนะคะ ไม่ใช่คันแหงนะคะ ไม่ใช่ยาดมคันแหงนะคะ ไม่ใช่เคียวแหงนะคะ เป็นยาดมฟินแหง หรืออันหนึ่งถ้าเกิดภาษาอังกฤษเป็นฟินแฮง เวลาเราดื่มมานะเราแบบแห้งอะไรเงี้ยเราก็ดมได้ เวลาเราแห้งเวลาอะไรอย่างเงี้ยดมได้เลย โอ้ยอย่าไปอาบน้ำดิ ไม่มีคนฝากแฟนคลับ อยากซื้อฝากผลิตแน่ ไม่รู้อ่ะ ผมไม่ได้อะไรกับใครหรอก FC ก็บอกผมนั่นนี่นู่นผมโอ้ย ข่อยมาสิหัวซ่า ข่อยมาสิหัวซ่าปั่นบ่เป็นตา FC มีแต่ว่าข่อยนั่นอันนี้โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งข่อยเห็นเขาก่อน แล่นนี้แล้วมุเจ้า อีหลีบ่ต้องมาอันนั้นอันนี้ดอกอันนั้นอันนี้เราไม่สนใจนั่น โอ้ย ข่อยสนใจแต่โตเกียวไม่ถึงกับปวดหัวแห้งแล้วคือเว้ากันเป็นกันนี่ล่ะไปแต่เขาก็บ่อยากเว้าเว้าแล้วก็ว่าเว้านั่นจังซั่นแล้วนั่นน่ะ อีหลี ไม่อยากให้น้องบิ๊กไปพูดถึงคนนั้นคนนี้ข่อยบ่เคยพูดถึงไผดิข่อยก็พูดแต่ถึงข่อย อย่าฉีดหน้าอีกเด้อ หน้าเดิมๆหล่อกว่า ผมว่าหน้านี้ผมหล่อกว่า หน้านี่หน้าแบบ ลิงบักโกก ดังคือปึงแท้ <laughs> ทำดีแล้วค่ะขายไป ผมไม่ได้ซีเรียสเดย์ผมไม่ได้โกงใครไม่ได้แบบใส่ร้ายใครไม่ได้ผิดศีลธรรมกับใครแล้วก็ที่สำคัญผมขายตัวนี้แต่ว่าสินค้าผมหมด จบ จบสินค้าหมดคือจบ สินค้าหมดคือจบ ถ้าสินค้าเหลือคือ อุกอ่างทางมโน ตอนนี้ไปดังอยู่เกาหลียาดมผมอะเชื่อไหม ยาดมผมไปดังที่เกาหลี กลิ่นมันเป็นยังไงกลิ่นไม่แก่ กลิ่นไม่เก่า กลิ่นไม่ห้าง กลิ่นไม่เหี่ยวกลิ่นดมแล้วสดชื่นเฟรช ใช่เสร็จเร็ว ข่อยก็โฆษณาของข่อยยักสีเหลียวนี่เอา ข่อยกับมุมของข่อยข่อยสิไปอย่างผู้ใดสันเดีข่อยก็เงือดเงือดนอกจากผู้เขามาสนใจข่อย แม่นบ่เอา นอกจากผู้มาสนใจข่อยข่อยว่ายังออกไปกับมิตรสีบ้านอันนั้นนี่เอาสูกูก็เลยสีเว้าอีหยังบ่ได้กูเลยสิขายของอีหยังบ่ได้เนาะ เว้าขึ้นกูว่าสิอันนั้นนี่ก็สิสำคัญตัวปานนั้นที่สู เอ้ย โย โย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  แต่แม่ผมก็อยู่ฟินแลนด์พุ่นเด้อ ฮ่าฮ่า แต่พ่อก็อยู่อุดรพุ่นเด้ออ้าฮ่า เอา เอา งงเวียงสั้น โอ้ย นอนคนเดียวด้วยนี่มันนอนคนเดียวหวานๆนอนคนเดียวแบบเซลล์ๆนอนคนเดียวนะครับ วันนี้นอนคนเดียวนะครับ นอนคนเดียวมันนอนไม่หลับ มานอนกับผมหน่อยเร็ว นอนคนเดียวจริงๆตอนนี้แบบนี้ ห้องนอนเขาเลิศเลิศ ห้องนอนเลิศเลิศ สำหรับคนที่แบบว่า สงสัยว่าทำไมแม่นก ถึงไปเก็บผลไม้ที่ฟินแลนด์ ข้อยเห็นเขาเมียนหลายอยู่ดิ ข้อยค้านเบ้าข้อยค้านบวก คือยังกับบนคนปัญญาอ่อนนั่นจะกระไร <laughs> ทำไมอย่างนั้นเอ้า เพื่อนก็อยากไปแล้วเพื่อนก็มีอัน เพื่อนก็มีขาไปอยู่เมีย ข่อยจักสิว่าจังไดทำไมปล่อยให้แม่ไปเก็บผลไม้อยู่ฟินแลนด์ เอาแล้วก็สิอย่าไปเก็บตัวเนาะ สิว่าจังได แล้วก็มีลูกมีผัวอยู่เมีย ผัวแล้วก็เป็นตัวเป็นตนอยู่เมีย แล้วก็ว่าโฆษณาซื้อว่าผัวเราซื้ออย่างคนใด เฮียแล้วก็เป็นหลังหุ่นอยู่ แล้วบ่ได้ทุกอย่างลำบากหมองดอกไปกินน้ำเหล้าหลาย ยังก่อน เขาเคยคืออย่างว่า อัน ให้แม่ไปเก็บผลไม้ที่ฟินแลนด์เนี่ยโอ้ยแต่ว่ามุกข่อยเก็บมาแต่มุกข่อยว่าท่านได้ดำได้รวยพุ่นน่ะแต่ลำรวยปานนี้ก็ยังเก็บคือเก่าอยู่ ไผจะไปง้อมือง้อเท้าอยู่หัน เอ้ยซุ่มสมองเรื่อยนี่ บ่แล้วมันปวดหัว ใครอยู่ FC เขาเข้าใจเบิด FC เขาโหลดอยู่ เราแข็งแรงก็ให้เราเฮ็ดโลด อีหลี อันเพื่อนบ้าน มันไม่รวยไม่จริงสิโอ้ยข่อยก็เป็นคนรวยดอกพี่น้องข่อยก็เพราะหาเช้ากินค่ำนี่ล่ะสามุเจ้าเห็นนั่นล่ะพี่น้องคันข่อยรวยข่อยคือสิบอกว่าดิ้นรนมาหาร้องเพลงอยู่หั่นอันบาเลียนดอก อ้า คันข่อยเป็นมหาเศรษฐีแล้วข่อยคือสินอนตีด่าอยู่พุ่นล่ะอยู่บ้านพุ่นล่ะพี่น้อง มันรวยไม่จริงนี่หว่าโอ้กับบ่ได้รวยกันยังมาบ่ได้รวยขันรวยบ่มาหาอันรับจ้างร้องเพลงอยู่บาร์เล่นดอกกับบ่ได้มานั่งอันหาเงินเอาเสียงร้องเพลงดอกเอาเสียงแหลกเงินดอกแล้วเบิ่งเสียงว่าสั่น ว่ามันน้ำตกจากศาลผู้พันอุทยานแห่งธรรมะไหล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 ลวงอยู่แต่บัดนั้นเพิ่นก็เจาะแต่บัดนั้นเพิ่นก็จ้างเฮาอยู่ ก็เลยว่าเป็นอย่างขึ้นมาเปรียบใช่ป่ะรวยจะตายให้แม่ไปเก็บผลไม้โอ้ยผู้ใดรวยนัว คันบ่ข่อยรวยบ่ข่อยก็เศร้าเล่นเผื่อ TikTok ปิดไปเลย ปิดไปเลยนอนตีลังกาอยู่บ้านใช้เงินแทบๆเป็นสิแม่ ถ้าเป็นหมู่ข่อยก็หาเช้ากินค่ำนี่ล่ะมื้อละ300 500นี่ล่ะพี่น้อง หาได้กินหาบ่ได้ก็บ่กิน อีหลีอีหลี อยากมีก็หาอยากนั่นคันมื้อใดขาดเนี่ยก็ตื้มรับจ้างรับบายล้างถ้วยล้างบวง หั่นตัว ที่วางไหน ฮะ ไม่มาดูไบอยากไปดูไบอยู่นะบอกเพิ่นจ้างหน่อยลูก บอกเพิ่นจ้าง บอกดูไบเพิ่นจ้างข่อยได้พี่น้อง ข่อยก็เลยว่านั่นล่ะข่อยก็เลยบ่ซ่า อีหลี อัน คือจังอันแม่ใหญ่อันหนึงแล้วบ่เตรียมดอกแล้วอยู่อั่นต่างประเทศดอกแล้วก็เว้าไปมาลำมาก่อยดอกรอให้ FC ข่อยเบิ่งดีดีเอายอดมาอยู่ดีดีเอาเงินดีดีแล้วเบิ่งเขาแล้วเบิ่งอันแล้วเว้าแล้วด่าข่อยแล้วได้เงินเนาะแล้วขวดเอาเงินมาสั่นเนาะแล้วได้เหรียญมาสั่นโอ้ยเดือนหนึงจักแสนจักล้าน แล้วก็สลาดด่าแล้วก็สนุกด่าแล้วเว้ยด่าแล้วเงินเนาะ ข่อยก็ดีใจดีใจนำเราอยู่ดอกแล้วด่าข่อยเราได้เงินละได้เราได้เงินหลาย เออ ข่อยว่าโอ้เนาะสู ชีวิตคนเฮาคนหนึ่งนี่มันให้คนมานั่งวิพากษ์วิจารณ์ในเงินเนาะข่อยว่า ข่อยก็เอาสาธุสาธุเด้อข่อยได้นำเพิ่นในบุญกุศลก็ได้ซั่นดอก แชร์ทัศนคติที่ดีไปเรื่อยๆค่ะพลังบวกมาก จริงพี่บอสฝากบอกว่าคิดถึง พี่บอลไหนครับ คือไอบอลแท้ น้ำพิมพ์ให้ถึกในงง จักอันแม่น้ำพี่บอลนอร์เวย์ พี่บอลนอร์เวย์พี่บอลนอร์เวย์พี่บอลนอร์เวย์ พี่บอลนอร์เวย์พี่บอลนอร์เวย์พี่บอลนอร์เวย์ พี่บอลนอร์เวย์พี่บอลนอร์เวย์ พี่บอลนอร์เวย์จำบ่ได้วะ ผู้ใดวะพี่บอลนอร์เวย์ใดวะ เว้ย พี่บอลนอร์เวย์ พี่บอลนอร์เวย์ฉันรู้จักคนที่บอลนอร์เวย์อยู่หรอ ค่อยรู้จักอยู่บ่ พี่เมียนสวัสดีครับพี่เมียนคอลาลีด คุณเมียน โอ้ยเนาะ ขึ้นกล้องในเร็วๆ พี่เมียนคอลาลีดขึ้นกล้องเร็วๆ ไปแล้วบอก ไปแล้วไปอาลานแล้ว รับบ่เอาเหมือนนอนๆอ่ะติ ฟินแลนด์3 ทุ่มแล้วจ้า อยู่นี่ก็3 ทุ่มนะครับ เอ้าเวลาเดียวกันเหรอ บาร์เรน3 ทุ่ม ได้ข่าวว่ามานอร์เวย์ด้วยไหมเดือนหน้า ไม่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีโครงการไปไหนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประเทศ บาร์เรน อยากเห็นนบีใส่ชุดอาหรับ เดี๋ยววันนี้ดูอาตื่นไปก่อนเนาะอาหรับพรุ่งนี้ได้ไหม มื้อนี้ใส่ชุดอาหรับมื้อนี้อาตื่นก่อน คุณมีนก็ไม่ขึ้นกล้องเลยเนาะ น้อย ยายหักโตเด้อขอบคุณนะครับ ขอบคุณยายเด้อยายที่หักผมเด้อ เปิดน้ำก๊อกร้อนคักละเนาะ พี่น้องน้ำก๊อกฮ้อน ฮ้อน ใครไม่เป็นภาษาอีสานอะ ฮ้อนจนบาด ใครเอาหนังสีดากอุ้ยมีมันหนึ่งแหงเขียวแหงแหล่แหล่ก็เก่ามันฮ้อน40 องศาจ้า มื้อนี้ไปทะเลทรายมา เกิดมันย่างตะซือ ฮ้อนฮ้อนสงกรานต์บ้านเฮา10 เทื่อ สงกรานต์บ้านเฮาฮ้อนเท่าใดคูณไป10 เทื่อ อีหลีอันนี้ขนาดเพิ่นว่าอันนี้ไม่ใช่หน้าร้อนนะเดือนหน้าร้อนกว่านี้อีกเพิ่นเพราะว่าโอ้ยเดือนหน้าเฮาเขาก็สิสมหวังดังพระองค์แล้วใครแม่นเดือนหน้านะแม่ อย่าไปหาเปิดฮีเตอร์น้ำเด้อซั่น เอ้าอยู่นี่มีฮีเตอร์อยู่ที่มันหนาวอยู่ที่ประเทศนี้ประเทศนี้มันหนาวอยู่บ่ เจอมาแล้ว50 องศา เมืองอาหรับหน้าร้อนก๊อกมันจะร้อนปะนะเตี๋ย จักหลักก็บ่เคยอยู่อาหรับเนาะ แม่ก็ได้ผัวฝรั่งเนาะเคยอยู่แต่เมืองหนาวพอดี แม่เขาก็ได้ผัวฝรั่งเนาะแนวเขาบ่เคยอยู่เมืองอาหรับ อยู่แต่อาตื่น อยู่แต่อาตื่น ระวังดำ มาวันเดียว มื้อนี้พาอันช่างแต่งหน้าผมเนาะ เพิ่นก็แต่งตัวเซ็กซี่ทั้งหยัง ซุมอันอาหรับเหลียวเบิ่งว่าซั่น ก็เลยไปซื้อเสื้อคลุมให้ เพิ่นใส่เสื้อสายเดี่ยวย่างในเมืองอันบาเรนแหม เขาเหลียวเบิ่งว่าซั่น อยู่จั่งซี้อยู่ มาเดี่ยวย้านถืกปาหิน ก็เลยไปซื้อ ช่าง บัดนี้พี่อันเจ้าภาพเพิ่นก็เลยไปซื้อเสื้อมาให้ใส่ เป็นกระโปรงปิดหน้าเอิกปิดหยัง ความกะเทยอยากใส่ชุดเซ็กซี่ อยากอันนั้นอันนี้ บัดนี้อาหรับบัดนี้ เพิ่นก็เหลียวเบิ่งแล้วมันคนหลายเนาะ ทั้งผู้สาวอาหรับเพิ่นก็แต่งตัวเคียมซี้นะ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง กะเทยก็ถืกเหลียวเบิ่งแล้วบัดนี้ ว้าย ก็ไปซื้อเสื้อคลุมใส่บัดนี้ คลุมเอา ย้านเพิ่นว่าเนาะ ย้านบ่สุภาพเนาะ ย้านเพิ่นปาหินมาใส่หัวย่าอีกล่ะ ส่วนอาหรับร้อนมากค่ะ น้ำก็ร้อนจังหวะ มาดูไบเนี่ยจ้า อยากไปอยู่จ้า อยากไปดูไบอยู่ ตอนนี้ดูเงามันก่อน เงาตั้น ก่อนไปหาใบดูเงาก่อน เงาใบอยู่บนไหน ตอนนี้ดูเงามันก่อน เงาต้นมันก่อน ใส่ชุดอาหรับ อัน วันนี้ว่าจะไปใส่ วันนี้ว่าจะใส่ชุดอาหรับ วันนี้เนี่ยว่าจะไปใส่ชุดอาหรับ แต่ว่าใส่บ่ไหว ข่อยฮ้อนแฮง ข่อยใจสิขาด ข่อยก็เลยไปกินข้าว ไปกินข้าว ก็เลยไปกินหมูกระทะ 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 บัดเนียน กินหมูกระทะมาแล้วมันฮ้อนตลอด มันฮ้อนตลอดเวลา ผมบ่รู้เป็นว่าข่อยเป็นจั่งใด แต่ว่าข่อยเป็นเพะ เป็นแสบ เป็นหยังข่อยตลอดเวลา เป็นมูลมานข่อยขึ้น ฮู้จักมูลมานบ่ ฮู้จักไหมมูลมานน่ะ Understand มูลมาน Do you know what is มูลมาน มูลมาน is mean ยามฝนจะตกแหม ยามฝนจะตกมูลมานจะขึ้น เขาว่า โอ้ย มูลมานขึ้น ฝนจะตกเด้นี่ เขาว่า ผู้เฒ่าว่า ผู้เฒ่าพาว่า ฝนจะตกกับพื้นขึ้น โอ้ย สิมีไปเห็นหยังเนาะ พยากรณ์อากาศเขาสิ เขาตะกี้เขาเถียงกับหยังว่าซั่น โอ้ย มูลมานกูขึ้นแล้ว ฝนจะตกว่าซั่น เอ้า เพิ่นว่า เอ้า พยากรณ์อากาศเพิ่นเห็นมันหยังเนาะในทีวี เพิ่นคือบ่ถ้าเบิ่งแต่มูลมานขึ้นอย่างเดียวซั่นดอก เพิ่นว่า ย่าข่อยก็ตะกี้นั่น มูลมานขึ้นนี่คือฝนสิตก เออ เคยได้ยินบ่ผู้เฒ่าว่า เจ้าเคยได้ยินบ่ จักบ่รู้ แต่ว่าผู้เฒ่าบ้านของข่อยน่ะคือ คันมูลมานขึ้นนี่ฝนสิตก ข่อยก็เลยเถียงสุดพลัง ดูไบรอบอสบิ๊กมา จ้างหน่อยเร็วๆ จ้างให้เพิ่นงึดหน่อยเร็วๆ งึดแฮงๆ งึดหน่อยเร็วๆ ไปล้างเท้าก่อนนะ ไปส้มๆ หน่อยไม่รู้